Good day, the boys and the girls. Today is Thursday, the fifth of August two thousand twenty-one. I have vocabulary today, five words. Students, are you ready? Students, repeat after me and reading to the teacher. Let's go. Number one, town. T O W N, town เมือง Number two, waterfall. W A T E R F A R L, waterfall น้ำตก Number three, brick. B R I C K brick ก้อนหิน Number four เลียบ หมายถึง ไปตามริม ไปตามขอบ Number five ผลุนผลัน หมายถึง หุนหันทันทีทันใดโดยไม่รั้งรอ Student คะ Student uh, practice reading and writing vocabulary every day. เขียนสวยๆ ฝึกอ่านทุกทุกวัน โอเคไหมคะ Today we are learning Thai language grade three. The topic แบบฝึกทักษะการอ่าน อ่านคำและอ่านประโยค Reading the word and reading the sentence. Students, are you ready? I have example the words and the sentence for students. Two paper นะคะ The teacher จะอ่านให้เด็กๆฟังเป็นตัวอย่าง แล้วเด็กๆฝึกอ่านคำและฝึกอ่านประโยค โอเค let's go. แบบฝึกทักษะการอ่าน อ่านคำ กรุณา กีฬา คณะ เฉพาะ โกงกาง มะเร็ง ปิงปอง ระแวง โคมไฟ ซ่อมแซม นุ่มนิ่ม ส้มโอ คุยโว ชายชรา ท้ายทอย เลื่อยไม้ ก้าวหน้า นิ้วมือ เร็วไว สีเขียว The next ข้อความและประโยค หนูดาวซื้อก๋วยเตี๋ยว แมวเหมียวมีสีเทา ป้าสวมกำไลทอง น้องไปเข้าค่าย พ่อค้าขายส้มโอ รำวงวันลอยกระทง แม่นึ่งข้าวเหนียว พี่ลายมือสวย กิ้งก่าได้ทอง พี่ใส่ตุ้มหูสีชมพู Student คะ The next กระจง กล่อมเกลา กระเพรา ขวนขวาย แคร่ โครงเครง โง่เขลา จันทรา ตริตรอง ตะกระ สวดทรง นายพราน ปลาอินทรี ประทัด พรั่งพรู เพลงเพราะ มัสซี เสร็จ เสแสร้ง ไอศกรีม Make a sentence กระจงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แม่ค้าผัดกระเพราไก่ให้ลูกค้า ลุงสายนั่งพักที่แคร่ใต้ต้นหูกวาง เรือโคลงเคลงเมื่อมีลมแรง เราควรคิดตริตรองให้ดีก่อนพูด นายพรานเห็นกระทิงในป่า น้องชอบกินไอศกรีมมาก แม่ซื้อปลาอินทรีจากตลาด มีการจุดประทัดที่ศาลเจ้า นักร้องคนนั้นร้องเพลงเพราะ Student คะ ตรงนี้เป็น example ให้กับเด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆฝึกอ่านนะคะ Homework today, students reading the words and the sentences. ใครสามารถถ่ายคลิป send to teacher ได้สามารถถ่ายได้หนึ่งคลิปนะคะนะคะ ถ่ายคลิปส่ง teacher ได้ แต่ถ้าใครยังถ่ายไม่ได้นะคะ ยังเคอะเขินหรือยังอ่านไม่คล่อง เด็กๆสามารถฝึกเขียนนะคะ ฝึกเขียน the word and the sentence มาหนึ่ง paper นะคะทำลงสมุดได้ write in your notebook โอเคไหมคะ students นะคะ แต่คุณครูต้องการให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านคำที่ง่ายๆ แล้วเป็นประโยคที่ง่ายๆ เหมือนกับที่คุณครูได้ฝึกให้เด็กๆอ่านนิทาน อ่านเรื่องที่สนุกสนาน อ่านบทร้อยกรองอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆต้องฝึก ฝึกเริ่มแรกเลย ฝึกอ่านคำก่อน อย่างที่สองฝึกอ่านประโยค อย่างที่สามเราสามารถฝึกอ่านบทร้อยกรองนะคะ จะได้เป็นคำที่สละสลวย อย่างที่สี่สามารถอ่านเป็นเรื่องเป็นนิทาน นะคะ ฝึกไว้ โอเคไหมคะ Homework today, student reading the word and sentence ถ่ายคลิป send to the teacher หรืออคัดเป็นตัวบรรจงได้นะคะ โอเค see you next clip. Goodbye.